สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับ วันนี้เราก็จะมาลงเหมืองนะฮะแต่ผมลงเหมืองไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือผมอัดคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่า แบบ เสียงมันมีรบกวนเยอะอะผมไปที่วัดนะฮะ เสียง เยอะแยะมากเลย แล้วผมก็ไปสู้กับ skeleton อย่างดุเดือดค่อนข้าง สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมก็ไม่เดินทางเดินนะ ไหนไปดูฟาร์มข้าวของผมที่เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้พัฒนาไหนละ ได้อยู่ เกี่ยวข้าวดิ นี่ไง สมมติใครไม่เชื่อว่าผมไปจริงๆอ่ะ คือดูตัวในตัวผมเลยขนาดของเต็มอ่ะ เต็มตัวไปหมดเลยเนี่ย ต้องพยายามต้องพยายามอย่าให้พ่อ โอ้ย อย่าให้มันเล็กเข้าตัวไปให้สุด เอื้อ มีเสียงหน่อยเดี๋ยวผมพูดแล้วไม่เข้าใจ
This is silly.
โอเคเมื่อกี้ผมปิดเน็ตละเมื่อกี้โฆษณามา ลืมปิดเน็ต
ไม่
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ได้พูดให้เธอไป
ใส่ใจ เย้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 เรียบร้อย
ไม่ได้พูดฉัน ใจ แต่พวกนี้ อยู่ในนั้น
โอ้ยลืมตัวอะไรเมื่อกี้วัวมันวิ่งมาหามือเองก็เลยเผลอฟัน เมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ผมว่าผมจะทำฟาร์มขยายเพิ่ม เพราะหลังจากที่ผมไปขุดหินมาเยอะแยะมากมาย อยู่นิดนึง ถ้าใครคิดว่าฝน ถ้าใครได้ยินฝนตกนะฮะ คือหูดีมาก นั่นแหละ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เสียงฝนตก พ่อแม่ ทำก๊อกน้ำให้ เรื่องไงอะ เอาไว้ฉีดอะ หัวที่มันจะ โอ้ยพูดไม่ถูกจริง เวลาไปตัดไม้ละ ผจญภัยขอให้มีเพื่อนพากันท่องไป ชนะคือแจ็คและฟินคือเคียงข้าง พวกเขาไม่เคยเว้นว่างผจญภัย ยังไงผมก็ยังขึ้นไปได้ ไง งำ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  ยังนอนผมเอาไปด้วยนี่นะ เก็บไว้ตรงนี้ละอ๋อ ครับ มีอยู่30อัน แค่5นาทีแล้วขอกลับไปคิดเอ้ยไม่ใช่ ยัง10นาทียัง10นาที วันนี้ปรับไป10นาทีแล้วอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย ขวางจริงๆเลย ปิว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  ปิวปิว ปิว อัก ต้องขุด ผมเอาไปก่อนแหละมันคงไม่ เกิดแล้วมั้ง ปึ๊บโอ้ คงไม่เสียหายอะไรโอเค เฮ้ย จะทำให้แกมีพื้นที่เนี่ยแกมาของฉันหน่อย เจ้าวัวโง่แกทำให้ฉันดูแย่ ขุดก่อน ขุด ติ้ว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 โอ้ย แต่ผมก็น่าจะลงแหละ คลิป คลิปนั้นอะคลิปที่ผมบอกว่าผมไปขุดเหมืองอะเพราะว่ามันแบบ ผมชอบมากเลยคลิปนั้นอะ ผมจะไปพากย์เสียงแล้วกันนะคลิปนั้นอะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อมาแล้วกัน ฮะ
งั้นไม่ตัดทีวะ
เขาลืมหรือเปล่ามันแบบมันอาจจะเสียก็ได้ บั๊กอะ ปิ้วปิ้วปิ้ว เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนี้ full iron แล้วโอ้หมุนดิเอาไม่หมุน ถ้าสมมุติจะ ปิดแตกแล้ว ถ้าสมมุติคุณมีเหล็ก6 อันนะ คุณมีเหล็กท่านผู้ชมมีเหล็ก6 อัน ใช่หรอ1 2 3 4 5มี6 อันคุณจะคราฟอะไร ส่วนผมเราจะคราฟโล่นะฮะถ้าไมคราฟแพงๆอ่ะ ผมจะคราฟ โล่แต่มีพี่คนหนึ่งอ่ะไปคราฟหมวก แต่มันก็พอดีนะหมวกกับโล่อะ เมื่อตอนที่ผมตัดคลิปอะ คือผมเห็นไอ้เจ้าสเกลด้วยสเกล ผมจะสู้กับมันอย่างดุเดือด สู้กันอย่างดุเดือด แล้วผมจำได้คลิปก่อนอ่ะคือแบบ มัน อยู่ดี skeleton มาพันตัวได้ยินเสียง เท้าแก๊บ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  ผมนี่รีบปิดเลยห้าม monster เกิดไม่งั้นผม ตายแน่ ขอปลาไข่หน่อย จะกระโดดแล้วนะ ยา โอ้ เอา ทางออกนี่ พอในตาซื่อซื่อจริงๆ ซื่ออะไรไม่ซื่อซื่อบื้อ เนื้อหมูดีกว่าไอ้ไม่ใช่เนื้อวัว ครับอ่านมาได้หรือเปล่า โอเคขอการปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย จบแล้ว แม่มาพอดีเลย